FC เพิ่นว่าให้ซาใส่หมวกแหน่เด้อว่ะ
มาตุปนันบ่หมกใจหลายเด้อแต่เป็นห่วง
เดี๋ยวหน้าดำเด้
โอ้ยดำก็ไปเป็นอย่างดอกคนชูชีวิตบ่แห้งเลยื
อ ม เอาตอนแรกนี่ไผสอนเจ้าไอ้สาคือหมัดเป็น
เด้อ อันเด้
อ๋อลุงเพิ่นนี่บ่
งาน
อ๋อโดย
แล้วก็ได้วีซ่ามาเลย
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่หม่องไอสาเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้กะ โดยน้องลาตี้ก็มาหาไอสาเพิ่นเนาะพี่น้องมานำปะนางมื้อนี้กะปะนางเพิ่นพามาที่ดินใหม่เนาะ กะทางป้าเพิ่นก็บ่มีรถมาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยก็เลยมานำป้าเพิ่นแล้วก็แวะมาหาไอสาพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็แบบโอ้พี่น้องเอ้ยกว้างแห้งอะไรเนาะที่ดินเพิ่นนะ แบบกำแพงเนาะโอ้มันเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อย โดยน้องอาตี้ก็มา อยู่ในนี้เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดยเดี๋ยวก็ไปหาไอ้ซาเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ โดยพี่น้องว่าบรรยากาศแบบ มื้อนี้ก็แดดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้อ๋อ เบิ่งไอ้ซาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ เฮ็ดเวียกคือเก่า <laughs> โดย สบายดีอะซา
โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อสมบัติ
มือเดียว
พี่น้องผู้มัดเล็กคือเก่าแมันบ่นี่
งานอะไร
แม่มัดยังบ่แล้ว ตัวแล้วแล้วเพิ่นเอาขึ้นมาเทิงเนาะ น้องอันนี้จะเป็นแบบ มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ เพิ่นเอาขึ้นมาไว้อยู่เทิงแบบนี้เลย จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังกัน สิก่อขึ้นนี่บ่ไอ้ซากำแพงนี่แม่นบ่
บ่
บ่
บริกรกันแล้ว คุณไปคำรักอยู่ทางกลางไหม
มื้อนี้ก็บ่ใส่หมวกใส่หยังคือเก่า
บอก
FC เพิ่นว่าให้ซาใส่หมวกแหน่เด้อว่ะ
มาตุปนันบ่
โดย
พอหมกใจหลายเด้อแต่เป็นห่วง
เดี๋ยวหน้าดำเด้
โอ้ยดำก็ไปเป็นอย่างดอกคนชูชีวิตบ่แห้งเลย
คนสู้ชีวิตเนาะ
แม่น
ใส่หั่นแหละหากยันบ่สบายหั่นแหละ เรื่องดำนี่ไว้ที่หลัง <laughs> เพิ่นสู้แดดสู้ฝนพี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าสู้ชีวิตได้แบบนี้เนาะ
จะเอาพื้นเอารั้วก็สู่ชีวิตแล้วเนาะ
โดยเฮ็ดเวียกทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ไอ้สาเพิ่นก็ได้ ว่านนี่ก็มาแม่นบ่ไอ้สา
บ่ได้มา
อ๋อไปไสว่านนี่
บ่ไปย่อเศร้าซอยพระพุ่น ว่าสิมามัดต้นเช้าจะมามัดเอาในหนึ่งเอานะว่าได้มาซ้ำ
โดย แม่นๆโดย ก็เลยมามื้อนี้เนาะ
แม่นเอาคำขึ้นคำขึ้นตัวนั้นนะ คำขึ้นนะแม่รัก
ไอ้สาเพิ่นนี่ไว้ได้พี่น้องเอ้ย มืออาชีพหรือบ่จักเนาะอันนี้
เดี๋ยวไปทำหน้าก็ได้เด้อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
นั่นหน้าก็ติดตามกันต่อไปพุ่นแหละเนาะเดือน8เดือน9พุ่นแหละ
โดย
เกซ่ากับสีพายามจะเอาคลิปลงในดูหรอก
อืม มีแต่เอาคลิปลงดูๆเด้อพี่น้องเอ้ย
แมน
<laughs> เพิ่นก็ได้ อืม
ติดนั่น เบิ่งให้เกซ่านำไปเด้อเนาะ
อืม
ได้ซะ
มื้อนี้
สงสารคนตาดำดังดังแป๊ะๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จะสงสารสงสารตาดำๆดังแป๊ะๆโดย ซาก็แบบคือเฮาเลยเด้บ่ใส่หมวกใส่กุ๊บพี่น้อง
แม่น
ย่านแต่บ่สบายหั่นแหละดำนี่มันดำแล้วเนาะสาเนาะ เพิ่นมัดเล็กแบบนี้เลยพี่น้องเอาขึ้นเทิงแบบนี้เนาะ
เออนั่นแหละ มันแม่นอยู่บ่มวยมันนี่เฮ้ย
ทางพี่ แม่นถึกบ่
มาได้อะไรบ่ปะเฒ่า
ได้ได้ได้
มันปีหน้าลงใต้ได้อยู่บ่นี่
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเพิ่นว่า เฮ็ดแนวใดได้ก็เฮ็ดไปโลดเนาะ
มวยมันพาไปทางนี้ก็ไป
อืม
อ๋อเกาะได้นี่ก็ได้เกาะนี่ก็ได้
โดย ทางเพิ่นทางลุงเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้
มัดไปไหนก็ได้ เจ้าจะอยู่ทางนี้มัน แต่ก็เป็นหนายคนมันก็ต้องเกาะไปอย่างนี้
ได้สานี่เฮ็ดไว้ได้สาพี่น้องไอ้พวก อืม วิธีมัดเล็กของไอ้สา
เนี่ยมันพาไปมาได้ก็ไปมานั้นแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยปอกเขาดูว่าพ่อแล้วปอกบุครับ
เอาให้เฮียมันซื้อมาให้
บ่จะได้โทษบอกเขามือแรกจะโทษบอกเขาเอาสิปุ่นมาขอ
นั่น
มืออื่นทีมงานมากับ3 คนเอาเป็นหาเป็นหกแล้ว
อืมโดย
พวกนั้นเขาตอกแบบพวกเขามัดเล็กไปนะ
มัดเล็กพี่น้องไอ้เนาะ เอาตอนแรกนี่ไผสอนเจ้าไอ้สาคือมัดเป็น
เด้อ อันเด้
อ๋อลุงเพิ่นนี่บ่
แม่น
อ๋อโดย
แล้วก็ได้วีซ่ามาเลยนี่
แล้วก็เป็นเลยแม่นบ่
แม่น
<laughs> สุดยอดแล้วซะ
แต่ว่ายังบ่เป็นก่อเพิ่นก่อก็ยังจะสิเฮียนก่อนำเพิ่นอยู่
แบบ อ๋อไม่ว่าก่อนนั้นก่อนนี้ยังบ่เป็นเนาะ
ยัง
เฮียนเอาเด้อซะ
ว่าสิเฮียนเอาอยู่นี่
<laughs> โดย
พอได้ก่อเฮือนเจ้าของเด้นี่สิก่ออยู่ได้เสียนพี่น้องเอ้ย
อืม ทางข้างนะบ่
แม่นซอยเจซ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่อันยังบ่มีหยังเนาะ
มีหยัง
เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยทุกมื้อ
แม่น
มื้อนั้นก็ไปซอยปลาบนเนาะ
แม่น
ย่อเฮือนซอยปลาบนแล้วก็จังบ่ได้มาพี่น้องว่านี่ ได้ยังกินข้าวเอ้ยสามื้อนี้
วันนี้บ่
โดย
ออมพำ
ออมพำ
แม่น
แต่แซ่บแท้ออมใส่ยังป้าบ่
ใส่สินหมู
ใส่ชิ้นหมู
ซื้อเอา
ผำ เป็นตาแซ่บมันคือคล้ายๆคือเท่าเนาะ
แม็กมันคล้ายๆคือดินทรายนี่นะ
แม่นบ่ เฮาน่ะบ่เคยกิน <laughs>
ซื้อเป็นทงมากิน
เพิ่นก็บ่ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยเคยเลย แบบ
เสียนแล้วเสียนแล้ว
นุ่งสิ้นเนาะ พนักงานหญิงอันนี้ก็ <laughs> เสื้อก็เสื้อแขนยาวเสียดายอีกอย่างเดียวบ่มีบ่ได้ใส่หมวกบ่มีบ่ได้สาหรือว่าจังใด
มีอยู่บ่อยากใส่มุ้งมัด
กรุ๊บได้สามีบ่
มีหยังบ่อยากใส่
แต่เฮาบ่เคยใส่เลยเนาะ บ่เคยใส่อะไรมันอันนั้น
เวลาไข่เนี่ยผู้นี้นั่นหนักกว่าได้ผู้บ่ได้ใส่หมวกนี่นั่นหนักกว่า
<laughs> เจ้าน่ะอยากกินยาแล้วก็เศร้าแม่นบ่
กินยาแล้วก็เศร้า
เออ
มาย่างปานตัวนี้แล้วก็เศร้าแล้วได้
<laughs>
ลมไข้ลมป่วยพี่น้องเลย เสียนมากเลย นี่แหละให้พี่น้องเอ้ย
ชีวิตแต่ละมื้อเนาะชีวิตประจำวันได้เพิ่นว่านี่
อืม
<laughs> เฮ็ดเวียกพี่น้อง จักอันเมื่อนี่ประมาณ5 โมงบ่สาหรือ4 โมง
แม่น
โอ้งัวเพิ่นเข้าหัวเนาะอ๋อ
ระวังถึงรถคนนะ
นวดกับเขาหัวเพิ่น
งัวแบบมันยังเพิ่นบ่ได้อัดเมียนมันเข้ามาพี่น้องเอ้ย
แม่น
ทางพุ่นก็จะเพิ่นปลูกเครื่องของอิหยังเพิ่นเนาะ
ลงไปลอย
โดย ปลูกเครื่องปลูกของในทางในหัวเนาะมันมีอันนี้เลย
เด้อพี่น้องเอ้ย เกซ่ากับเบิ่งเนาะเด้อเกซ่ากับมันเล็กเฮียนมันเล็กเนาะ
เฮียนมันเล็กเนาะ
แม่น
เฮียนไปแล้วพอได้พอเป็น
พอได้วิซ่า
อืม โดย อืม
เฮ้ย แรงสบาย
ขุดคุ้มอีหยังนั่นแล้วเบิดแล้วบ่มาซาอยู่ในนี่
แม่น
อืม แล้วเบิดแล้ว เพิ่นมาขุดคุ้มให้อันเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่พี่น้องเป็นดอกไม้อิหยังเนาะ
ใช่แน่เว้ยเป็นปีนาลงตายกว่าปีนาสิแดด
<laughs> มื้อนี้ก็แดดอยู่แต่ว่าบ่ร้อนเนาะ
คือว่า
มันลม
คือว่าคนลงในเพชรนั้นคอยนั้นคือว่าพะโยสิเข้ามาเลย
โดยฝนสิตกแล้ว
นะ
เบิ่งไอ้สาเพิ่นมัดมือดำเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดำมัน
โอ้ มือดำมืออันแหลเบิดเลย
แม่น
เพิ่นบอกว่าให้ใส่ถุงมือนำภาษา FC เพิ่นแนะนำมานะ
ยันมือเกษาดำบ่เนาะ
แม่นเพิ่นแบบว่ากะยัน มันอันนั้นแหละมือดำมันกะ เจ็บมือนำบ่จักเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ น้องพามีก็ออกไปถ่ายถ้ำเนาะ
<laughs> โดยเพิ่นออกไปถ่ายเพลง
ถ่ายเพลงอยู่ไสน้อน้อง
อันบรรทัดนี่เด้
โอ้ หักสาวรุ่นเอื้อยบ่
<laughs>
ไผเนาะแสดงวีนำเพิ่นเนาะ
เราก็ยังบ่ฮู้คือกัน
ถ่ายมื้อได้ฮะ
ว่านี่เด้
ถ่ายบ้านนี่บ่
แม่ <sighs> คักอีหลีพี่น้องอันนี้ แน่นเด้เนาะ ต้องเอาเหล็กอิ่วอีกบ่
บ่
เด้แบบนี้เนาะ
ทำอะไรตะปูมันสั่นๆ
อืม เพิ่นบิดๆไปแบบนี้
สอดพวง <laughs>
เพิ่นเมาคนเดียว
หลวดลงคนเดียวหมด
เพิ่นเมาคนเดียวเลยเพิ่นบ่ได้ไปซอย
มันหายไปได้หลวดนี่นะ
เฮ็ดเองพี่น้อง อืม ได้จักอันเลยสามานี่
หากันเลยสองสามตัวนี้
อืม
สี่ตัว
ไวเติบซะเนาะ จนสุดเล็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอันไหนเนาะ มัดไปจนสุดเล็กพู้นแหละ อันหัวหน้าเพิ่นนี่ยังบ่ได้มาบ่
บ่
บ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะ
เห็นแต่หัวหน้าคุมงานนี่นะ
หัวหน้าคุมงาน <laughs> เฮ็ดไวๆเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิหาย
หัวหน้าคุมงานก็มัน
<laughs> เพิ่นคุมงานเนาะ
แม่งขนุนก็ลายได้แม่งขนุนน้องราตรีเว้ย
ยามนี้เด้มันมีแล้วยามนี้
แม่น เพิ่นว่าเที่ยวชนย่างนี่ฮู้นะหาฮู้ละหกนะ
ถามหนาเพื่อนอย่างนี้ ขนุน
โดย
แม่งขนุน
เอาอันเพื่อนเจ้าอยู่ไสซะลุง เอาในนอกนี่บ่ เฮาก็บ่เห็น
ไว้แล้วเขาบอกกาย
บ่เคยไปเนาะคือว่าได้
คนใดทางดำคนใด
อ๋อเฮาบ่เคยไป
ทางตัวนี้ผมแม่นทางตัวนั้น
เอาทางดำทางออกเนาะ
โอ้ยเฮ็ดแล้วหักสิฮู้ดอก
โดยเฮาบ่เค
บานาเขาสิพาไปบอกเด้อ
ยเห็นเอซ่าเคยไปบ่
เอามีตลอดได้
เพิ่นมีส่วนมีบ่
แม่น เอาจนมันขาดโลด
อาจจะมันขาดเลย <laughs> ไอ้สาเพิ่นเมาผู้เดียวเพิ่น
บ่ได้นะ
เอาจนมันขาดโลด
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลยพี่น้องไอ้เนาะนี่ มัดเล็ก
บ่ปกใหญ่เด้เพื่อนฮะ
โดย
กูบ่
บ่เคยไปเฮาบ่ฮู้ หัวเพิ่นเนาะอันนี้จะเป็นทางออกพี่น้อง <laughs> น้องอาตีขี่รถเข้ามาเลยเนาะ เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดหัวหั้นนะ เนาะ กำแพงเพิ่นก็อลังการแฮง บักใหญ่
มีดอกจำปาด้วย สัญลักษณ์ของดอกจำปา
เนี่ยลากคือเรากินปลานะ
ดอกจำปาตั้ง ดอกจำปาอีหนาเฮือนเรา
มัดเล็กคือกันทางนี้กะ แต่ช้าเลยเพิ่นมัดไวเพิ่นสิมาทันเลย
โอ้ยแท้กัน
เรามัดไวเนาะ แล้วเราเคยเฮ็ดมาแต่เก่าบ่
งานได้เคยเก่า เอาเงินบ่เคย
เพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วพี่น้องไอ้สาเพิ่นนี่เนาะ
อืม
มัดซอยกันสองคน
แล้วแต่ใจชอบมามัดดาได้ก็ได้เลย
แล้วแต่ใจชอบ
อืม อึบ อึบ
เอาแบบแน่นๆเลยเนาะ
นี่ เอามาแล้วแหนนล้น เก็บไว้เลยลวดเด้อ บ่ทันไหม บ่ทันคนเล็กกินเด้อเนาะ
<laughs>
แล้วใส่กับสเตอร์ดันนี่เนาะเอาตัวนี้เนาะสเตอร์ดันตัวใหญ่ตัวนี้นะบ่ยากตัวนี้เอาเล็กอยู่ตัวเอาเล็กตัวนี้ควงใส่รถนี่
โดยเอาอันนี้นะเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนบ่ซาตัวนี้นะ
นะ
สาวอันนี้นะเฮ็ดเฮือนบ่
แม่น
อ๋อใหญ่เติบเด้อซะเนาะอันนี้จะจักเสา12เนาะแม่นบ่12ต้น
ครับ
มืออาชีพแล้วพี่น้องมัดเหล็กนี่
เอ๊บได้แล้วอันนี้
อืม
มาคงเฮิบบ่
นิดไหมล่ะ
เฮือนก็คือว่า แม่นแล้วเมื่อวานน่ะเฮือน
เพิ่นเอาลวดอันนี้แหละมัดพี่น้องเนาะลวดน้อย
มาหุง คือบ่ได้ คือว่าเราตำเมื่อวาน
ตำโย่บ่ได้เอามา เมื่อวานนี้คอยได้ตำวัน
ลุกมาเมื่อเช้าเห็นเอ็นขั้วแล้วยังงวยหนึ่งพุ่นกอกาบเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ เห็นว่ามาหุงบึดเขาก็
ๆเอาไอ้ซะอันที่ว่าดำๆนะมันติดมือเจ้านะมันอยู่ในเหล็กนี่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นเด้กระแลดนะ
กระเล็ดเอาเพิ่นคือใส่กระเล็ด
ใส่นันลีนว่าลีนกันที่เหนียว
อืมโดย อืม แต่พอมันดำๆมือเพิ่นดำปี้
ถ้าก็ได้มัดมื้อนี้แหละสองมือมื้อนี้แหละ
ๆอืมโดยเอาอันมาแต่ละเทื่อนะเฮ็ดหยังซะ
ง่าย น้ำวานนี่คือเป็นย่อชาวเฮือนเพิ่นนี่
อืม ตอนนั้นก็ขุดคุ้มเนาะตอนนั้นขุดหลุม ปลูก ต้นหมากไม้อิหยัง
เหยียบนี่
สร้างมาติดธุระสองมือวันเสาร์วันอาทิตย์
อืมโดย
เกือบมากว่ารอดหมดสามแก๊ส เขาเรียก
อ้าวอันคำแพงนี่ตอนแรกนะเจ้าก็มาซอยเพิ่นอยู่บ่
มาอยู่
อืม
มาเด้มาซอยด้านนี้นะ
เบียร์แล้ว
มาซอยด้านนี้บ่
แม่น
สรุปกันเด้
<laughs> คำแพงบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยซอยกันหลายคน
บ่ไหว้พวกผู้หญิงก็จะปบ
เอ้าไหวจันเนาะ
ผู้หญิงสองคนป้ากินเหล็กดีกินเบียร์นะ
<laughs>
ไปว่าไทยแบบจัดเป็นนักร้องแห้งเข้ากันมันลำ
อ๋อ
หมู่นางมุกดานี่แหละ มุกดาบรรทัดนี่ เออ บ่ไหวเขาเว้ย
หัวหน้าคุมงาน
หัวหน้าผู้งานเพิ่น
หัวหน้าคุมงาน อืม เพิ่นมัดพี่น้อย
ตั้งว่าบ่ได้ถามว่าชื่อเขาสำนะ
ทั้งผัวเพิ่นนี่มัดซ่าเด้อ <laughs> ไอ้สาวไวกว่าพี่น้อย
อึ๊บ
บ่นะเราขี่รถจักรดอกเว็บไทยดอก
อืมตั้งแต่พุ่นมาฮอดพี่เนาะพี่น้องเพิ่นสิครึ่งเลย มาฮอดเช้านี้ก็ครึ่งแล้วจ้ะ
หัวแดงดอกคนสูงดอก
มื้อนี้บ่ได้เอาอันขาตั้งกล้องมาถ่ายคลิปบ่ซะ
ถ่ายแล้ว
อ๋อเพิ่นถ่ายแล้วเลย
แต่ว่าจะเอากีตัวเก่าลงมืดๆก่อน
โดย
ตัวที่ถ่ายดองไว้
คิดว่าบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมีเลยเนาะแนวตั้งกล้องกะ <laughs> โดยเพิ่นซื้ออะไรพี่น้องเอ้ยซื้อสั่งเอาในเฟซ
มันในเพชรในลายนะพี่น้องเลย
นี่เลย มันก็จะราคาถูกกว่าเนาะซะเนาะ เพราะว่าถ้าไปซื้อเอาในห้างมันก็อยากแพงหน่อยนึง
คนน่ะ แต่เนี่ย
นั่นก็ถามหาแต่
เฮ้ย
มองเรื่องใหม่ๆ
น่าไปเปลี่ยนดอก
หนาเป็นปี
มันอีนั่นไปจักดวงที่ว่าดวงน้อยมันจัก
ที่แม่นอยู่เลย
เออ แต่ว่าแม่นแล้วนะ
เรามักไปน้ำบักจันทวงศ์พวกลินพวกคีย์บอร์ดเนาะ
เห็นว่านักห้องพี่น้องไอ้ทางนี้กันเนาะ
เราอยู่วงอยู่คนไทย
หมุนกันมาเหอะ
โดย
ก็ไปหลายบ่อนก็ไปหลายบ่อน
เพิ่นห้าเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาเพิ่นก็มัดได้สองอันแล้วพี่น้องเนาะได้สองอันตัวนี้มัดเล็กนะ อันที่สามตัวนี้ เบิดมือนี่จะว่าได้หลายอันเติมเลยซะเนาะ
ในอันเติมแล้ว
ฮอนมือแรง
ตัวนี้อัน ตัวนี้คนว่าที่ ลงเลือกไปเลย มันมีตัวขำมันเลย
โดย
โอ้บ่แล้วมื้อนี้ตายได้มื้อนี้มื้ออื่นทีมงานมา พวกทหารมาก็คือมาซอย ทหารสองคน
มีทหารมาสอยนำบ่
ทหารลูกหักลูกแพงนี่แหละเขา
โดย
มื้อนี้เขาข้าประจำการเมืองเขามาซอย เขาเห็นพอเห็นผู้เดียวบ่ไหวเลย เขามาซอย
<laughs> เฮ็ดซอยกันหลายคนจังแล้วไว้เนาะ
ให้เขามาปล่อยปูนรีแบบพ่อมือ แล้วก็ปันเงินให้เขาไหลเงินให้เขา ดินปีหมอกปีใหม่
ไก่เลยเนาะอันนี้ก็
ตัวละ2-3 แสนเอาปันไดเงิน
ไก่สิฮอดปีใหม่ละ <laughs> ไอ้ซาเลยนะ
500,000แล้วสองคนนี่
มือหาแสนบ่
500,000แล้วสองคนนี่
ว่าแล้วเบิดนี่
ได้อยู่ดอก
คิดว่ามื
เพราะแม่นบ่เคยให้เนาะสมบัติ
อหาแสน <laughs> ลิ้นอันให้ลิ้นปีใหม่เนาะอาสาเนาะ
ใหม่
ใกล้เลยอันนี้ก็ สงกรานต์พี่น้องเอ้ยหาเงินลิ้นสงกรานต์ไอ้สาเอ้ย
แม่น
ได้ทำได้ก็เอาแล้วเนาะเฮ็ดจังใด
ผู้ใดผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยแม่นฮดแล้วนะ
ลิ้นแถวนี้ก็ม่วนแล้วพี่น้องเนาะเพื่อนคนหลายพอ
เบิ่งตำเวียก เวียกหนักเขาก็ให้แนวหนึ่งเวียกเบาก็แนวหนึ่ง เพิ่นบ่ได้กับเขาพักผ่อนนำ
แถวนี้ก็เฮือนคนหลาย
มีแนวยินก็ยินไปนำ
บ่
กันอยู่ที่ระยะเฮ็ดเวียกบ่ต้องเอามือ
<laughs> มันสิบ่แลให้ลาวเนาะ
เฮ็ดให้แล้วไวๆติ
แม่น
อันสงกรานต์ก็บ่แม่นยังเท่าใดเดือนหนึ่งบ่เนาะ
เอายัง10ไปวันนี่ มื้อนี้เช้าหาจะ6แล้วบ่
อันมื้อนี้วันที่26แล้วเด้
เนี่ยยังเข้ามื้อ
โดย ไวพี่น้องเนาะ
เอาสิบ่แล้วก่อนบ่เช้ามื้อ
<laughs> เฮาแล้วก่อนนะคำว่าเนาะซอยกัน
แล้วก่อนแล้วมื้ออื่นก็ทีมงานมากับคนแล้วนี่เอาเล็กมาตีแบบถอกก็น้ำรถ
เดี๋ยวเฮ็ดซอยกันหลายคน
เพราะว่าแบบมันมีเท่านั้นเด้ ถอกมือเช้ามือเขาแกะตอกก็น้ำตอกก็น้ำรถ
โดย
นั่นจะถ่ากันบ่ได้แล้วจ้ะ
อืม
พวกนั้นมาเขาลุยเลยได้พวกทหารน่ะ
มัดเล็ก
เขาบ่เอาแม่ได้ <laughs>
เออ
เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องไอ้สาเพิ่นก็เนาะ
นับเขาอีเนสายคือห่างกันตัวนี้นี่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 ใช้อันเล็กแบบไข่แท่งนะไปทิมใช้อีกละ
เพิ่นมัดเหล็ก เห็นบ่
คิดพลาดบ่
ผิดพลาด
โอ้ย เล็กหอยแทกมันใช้ทุ่งเฉือไว้นี่มันห่างพวกนี่พี่ห่างออกห่างออกเลยพี่พวก
ต้องแทกก่อนบ่จังมัด
อ๋อนี่ก็อะไร
นี่
อ๋อคือได้มันจะบวกเฟืองปอก
อืม เอาเลยนะ
<laughs> มันจังบ่เปลืองพอ
มันจังบ่เปลืองปอก
มันห่างออกห่างออกใช่บ่นี่นี่พูด
แทกใหม่เลยซะเอ้ย
ก็สองโต
มันต้องมีแนวแทกเนาะจังเฮามัดหั้นนะ
เอิบนี่แหละ
<laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกิดให้มีเนี่ยแท้
เดี๋ยว
พี่น้องเลย
ก็สิขอกลับก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ แวะมาหาไอ้ซามังเพิ่นมัดเล็กเลยมื้อนี้มาคือเก่าว่าอันนี้บ่ได้มาเนาะไอ้ซา
บ่
ไปย่อสาวสวยประบน <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอกลับก่อนบัดนี้สบายดีเด้อซาเด้อ
โดยสบายดี
โดยสู้ๆนะ
เลย
<laughs> โดยเอาสบายดี เอานี้เพิ่นก็มัดอยู่ทั้ง <laughs> มัดอยู่คนละเบื้องพี่น้องเอ้ยไอ้ซาเนี่ยไวกว่านี่ โอ้ สิครึ่งเลย โดยพี่น้องจากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็มาหาไอ้สาหมองเพิ่นเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็มารับจ้างอยู่หม่องเก่านี่แหละเนาะ ว่านี่นะบ่ได้มาว่านี่เพราะว่ามันก็ เป็นกระเทินหั้นนะพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นก็ไปย่อเสาซอยอันปลาบนเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นมาใหม่ โดยจากคลิปนี้น้องอาตีกลับไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี